บอโจยมนินทร์เคลื่อนไหวถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรสุดปังค่ะพี่น้องโอ้โห ล่าสุดเลยค่ะสำหรับฮักแพงวรัญญาพรได้มีการออกมาโพสต์หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวสำหรับคลิปรีวคลิปเรียวครั้งแรกนะคะ ที่น้องได้มีการเอามาโพสต์ เพราะว่า น้องไม่เคยลงเลย แล้วเป็นไปได้อย่างไรนะคะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะสำหรับ สมัยนี้เนาะที่จะได้ล้านวิวนี่มันยากมากๆ และบอสโจก็ได้มาเคลื่อนไหวถึงฮักแพงค่ะ เพราะว่าเนี่ยฮักแพงเนี่ยมีการมาโพสต์ใน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นอัปเดตฮักแพงวรัญญาพรก่อนนะคะ วันนี้สำหรับฮักแพงวรัญญาพรก็ได้มีการแชร์โพสต์อ่ะของเฮียหน่อย เฮียหน่อยได้มีการโพสต์ว่า สำหรับผมนะคำว่า connection ไม่ใช่การรู้จักใครเพื่อเอาประโยชน์จากเขานะ อันนั้นผมเรียกว่าเอาเปรียบ แต่ connection คือการที่เราช่วยเขาเขาช่วยเราต่างฝ่ายต่าง support ซึ่งกันและกันนั่นแหละคือ connection ฮักแพงก็ได้มีการมาแชร์บอกว่า connection และเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยทำงานเที่ยวพักผ่อนเมื่อวานน่าจะพากันไปกินตี๋น้อยค่ะทุกคน สำหรับแก๊งมดคันไฟของเพิ่นบันวะถ้าจำไม่ผิดนะมดคันไฟไหม แล้วเมื่อคืนก็เห็นน้องออกมาโพสต์ขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องฮักแพงที่มีให้แทบทุกวัน เพราะว่าฮักแพงจะมีการไลฟ์สดทุกวันนะคะ แล้วก็บ้านฮักก็โอนเงิน โอนเงินมาให้น้อง น้องกับเฮ็ดมาลัยของข้อนะคะ อ่าก็แล้วก็ ที่น้องมาโพสต์นี่ก็คือเป็นคลิปที่น้องเดินแบบเมื่อวานสาวเนยแบบแบบไปเห็นน้องนะคะ เขาไป อ่าผ่านตามาก็เลยกดเข้าไปไลฟ์สดฮักแพงวรัญญาพร น้องก็ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วว่าตอนนี้แปดแสนแล้วนะแม่แม่อ่ายอดวิวแปดแสนแล้วพากันไปดันให้หน่อยให้มันถึงหนึ่งล้านวิว เอฟ ซี กันเร็วคักตกแรงมากตกกันนั้นมากเอาล้านวิวแล้วบัดนี้ ตอนนั้นยังบอกอยู่เลยยามแรกตอนไลฟ์สดนะหกโมงแรกยังบอกอยู่เลยว่าแปดแสนตอนนี้คือล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้น่าจะล้านกว่าแล้วนะคะ คือก็โพสต์ที่น้องเดินแบบใส่ชุดที่เป็นเป็นเสื้อของฮักแพงนะคะ เสื้อสีแดงๆกับแก๊งของน้องไงน้องก็เดินแบบแล้วเขาก็วิ่งหนีอ่าพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งคลิปวิดีโอคลิปนี้เนาะตอนนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่แสนวิวแล้ว คลิปนี้นะคะ อันนี้ เป็นคลิปสั้นคลิปแรกของน้องเพราะน้องไม่เคยโพสต์เลย น้องบอกแบบนี้และน้องก็มีการมาโพสต์บอกว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว เดินแบบเล่นๆ หนูไม่เคยลงคลิปรีวเลยค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ติดตามพวกเรานะคะ หนูและพี่ๆจะพยายามทำคอนเทนต์กันบ่อยๆ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะลำเพลินโชว์มดคันไฟฮักแพงวรัญญาพรค่ะ น้องไม่ค่อยทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนาะส่วนมากน้องก็มีแต่เอาไปเอาคลิปจาก ที่เขาถ่ายน้องลงแล้วน้องเอามาลงซ้ำอีกรอบแล้วก็ส่วนมากน้องสิเน้นการแชร์เอานะคะสำหรับฮักแพงเนี่ย คือก็ยินดีกับน้องด้วยกระแสกำลังมาเลยนะคะ สาวน้อยฮักแพงเนี่ย อ่ะ สวยอันนี้สตอรี่ งามค่ะงาม เราจะพาไปดูบอสโจก็ได้มีการออกมาแชร์บอกว่าสุดปัง บอสโจก็แชร์ให้น้องอยู่เรื่อยๆ แล้วก็แชร์ให้ทุกคนในวงด้วยนะคะ ที่ใครมีอะไรเด่นๆขึ้นมา บอสจะแชร์ให้ทุกคนไม่ใช่แค่ฮักแพงคนเดียว ย้ำว่าไม่ใช่แค่ฮักแพง แล้วก็มีการมาโพสต์ถึงฮักแพงบ่อยๆด้วย สุดปังอ่ะ บอสโจยุมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการมาโพสต์ จะพาไปดูคอมเมนต์ คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย ตีเหล็กต้องตีให้ร้อนๆอ่ะต้องตีตอนร้อนๆ เอาแหม่ออกเพลงเลยรับรอง อ่าหนึ่งวันร้อยล้านวิวแท้ๆ คนก็พูดแบบนี้นะคะ ก็หยอกๆกันไปเนาะ ช่วงที่กำลังมาแรงนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าทำไมยังไม่ปล่อยเพลงให้น้องนะคะ ทุกคน สาวเนยจะมาวิเคราะห์ คนก็เข้ามาเนี่ยส่งกำลังใจ แล้วพอฮักแพงโพสต์เนี่ย โอ้โห คอมเมนต์ก็เยอะนะ บอกว่าสุดยอดไปเลย บอสโจออกเพลงให้น้อง น้องเล่นๆสักเพลงสิครับ แบบไม่เครียดนะ อย่างที่บอสบอกศิลปินสร้างตัวตนทางโซเชียล วันนี้หนูทำได้แล้วหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว อ่า แล้วก็คนบอกว่าเนี่ยสุดยอดมากๆ หนูต้องสร้างคอนเทนต์เรียวๆทุกวัน รับรองปังแน่ คลิปเดินแบบหนึ่งวัน คนเข้าดูหนึ่งล้านวิว ฮักแพงเก่งมากๆ อ่ะ ลงบ่อยๆจ้า สร้างรายได้ด้วยนะคะ อ่า ใช่ไหม Facebook ก็สร้างรายได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เพจนะ Facebook ก็สร้างได้ถ้าตั้งเป็นครีเอเตอร์นะคะ แล้วก็ไป อ่า ขอรายได้ เพราะว่าฮักแพงนี่คนติดตามก็เยอะ คนดูก็เยอะนะคะ ปังมากๆค่ะลูกสาวนะคือปังสุดๆในตอนนี้เนาะ ในกลุ่มของ เอฟ ซี นั่นแหละ แล้วก็เรื่องที่ว่าการออกเพลงมีทั้งคนแซะแล้วก็คนจริงจัง จะพูดถึงด้านคนแซะก่อน คนก็แซะว่าแบบ เฮ้ยดังขนาดนี้ทำไมยังไม่ออกเพลงให้อีกล่ะ ผู้บริหารนะทำไมไม่ออกเพลงให้น้องอีกล่ะ ไหนบอกว่าดังนักหนา ส่วนคนที่อยากให้ออกเพลงจริงก็บอกว่าออกให้น้องเล่นๆหน่อยสักเพลงอะไรประมาณนี้ คือสาวเนยจะบอกนะคะว่าการทำเพลงเพลงหนึ่งมันไม่ใช่งบสองสามพันนะคะทุกคน ถามว่าฮักแพงเนี่ยเสียงดีไหมเสียงดีแต่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ การที่ผู้บริหารจะออกเพลงให้แต่ละคน อันดับแรกเลยกระแสต้องพุ่งกระฉูดระดับประเทศค่ะ สอง คือต้องลงทุนนะคะ ลงทุนอย่างต่ำนี้หลักหลักสองสามหมื่นอัพนะคะ การทำเพลง ไม่ว่าจะเป็นการจ้างแต่งเพลง การห้องสตูดิโอ การนักร้องทำนองดนตรีต่างๆ นานา การตัดต่อใช้รายจ่ายทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเล่นเล่นหรือไม่เล่นก็ตามแต่ นี่คือเหตุผลที่ยังไม่ถึงเวลาเนาะ แล้วก็คนที่เข้ามาแซะนะก็คือไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมต้องแซะ การที่คนคนหนึ่งจะมีเพลงไม่มีเพลง มันไม่สามารถการันตีได้ว่าเธอจะดังไม่ดังนะคะ แล้วคนจะดังบางคนไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเลยก็มีนะคะ cover ผู้นั้นผู้นี้ก็ดังศิลปินสมัยนี้นะ แล้วบางคนมีเพลงของตัวเองไม่ดังก็มี บางทีเพลงดังศิลปินไม่ดังก็มี คือเรื่องแบบนี้ก็เอาไว้ก่อนนะคะพี่น้องตอนนี้คือตาม step step ไปก่อนทุกอย่างมีเวลาของมันฮักแพงตอนนี้อยู่แค่นี้ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ อย่าพยายามให้ฮักแพงต้องไปแข่งกับใคร อย่าพยายามให้ฮักแพงต้องเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับ เอ้ยทำไมฉันไม่มีเพลงอะไรประมาณนี้ คือทุกคนอย่าเอาใครก็แล้วแต่มาเปรียบเทียบใส่กันและกันทุกคนเขามีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แล้วคำว่าผู้บริหารคำว่าบอสนี่เขารู้ดีเขาเห็นว่าอะไรควรไม่ควรนะคะ อย่าไปตัดสินใจแทนเขา เขารู้ดีว่าสิ่งไหนควรจะทำเวลาไหนอะไรควรจะเกิดขึ้นตอนไหน เพราะว่าศิลปินในวงอ่ะสมมุตินะ พอออกเพลงให้ฮักแพงฮักแพงอยู่ใน New Gen สาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมพอออกเพลงให้ฮักแพงปุ๊บอ้าวน้องฟ้าใสน้องเดียน้องโซเฟียน้องอะไรทีละที่เป็น New Gen ใหม่อ่ะคือยังไงก็ต้องออกให้หมดทุกคนนะคะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเทียบเท่ากันกับฮักแพงเลยนะคะฮักแพงก็เทียบเทียบเท่าๆกันกับทุกคนก็คือเป็น New Gen เท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบไม่ถึงขั้นว่าเป็นนางเอกวง ไม่ถึงขั้นว่าเออเป็นตัวแบบเด่นที่สุด เข้าใจไหมฮักแพงก็คือเด็กคนหนึ่งที่กำลังพยายามเพื่อความฝันของตนเอง มันต้องมีสักวันแหละค่ะที่มีเพลงนะคะ ก็อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ เอฟ ซี ก็รอรอไปก่อนเนาะคืออย่างที่สองในพูดนั่นแหละถ้าออกให้ฮักแพงคนนึง คนต่อต่อไปก็ต้องออกให้ด้วย ซึ่งงบก็หลักแสนแน่นอนถ้าจะออกให้ทุกคนเข้าใจผู้บริหารด้วยนะคะ ในจุดนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็วันนี้ก็อ่าวันนี้เอานี่แหละฮักแพงวรัญญาพรหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวที่เป็นคลิปเรียวคลิปแรกของฮักแพงมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ